ไปแลที่จังหวัดกระบี่กันบ้างนี่มีการคัดกรองมะเร็งเต้านม
อืม
โดยเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่นะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีๆนะ
ค่ะแมมโมแกรมค่ะ
อ่าโดยที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะครับนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าการจังหวัดกระบี่เป็นประธานเปิดโครงการคัดกรองเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมนะครับอันนี้นะแมมโมแกรมนะ
แมมโมแกรมค่ะ
นะครับในสตรีกลุ่มเสี่ยงและก็ด้อยโอกาสสี่หน่วยสี่ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมี แพทย์ปนดนะครับ
นายแพทย์ปานนท์ค่ะ
นายแพทย์ปนนนะครับดีชัยเชษฐ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกระบี่ได้รายงานนะครับนะแล้วก็มีคณะผู้บริหารต่างๆเข้าร่วมนะครับมากมายซึ่งจังหวัดกระบี่เองนะครับได้เห็นความสำคัญนะเฝ้าระวังผู้ป่วยมะเร็งเต้านมจึงได้ร่วมกับมูลนิธิกาญจนบารมีจัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมขึ้นนะครับให้กับผู้สตรีผู้ด้อยโอกาสนะได้เข้าถึงนะครับเพื่อที่จะเป็นเฉลิม
ใช่ค่ะ
ในโอกาสนะครับมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมพรรษาเจ็ดสิบพรรษาครับ
ค่ะสำหรับแนวโน้มอัตราการป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมในจังหวัดกระบี่ต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะคุณผู้ชมจากสถานการณ์จากปีหกสามถึงปีหกห้าเนี่ยพบว่าอัตราการป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมนะคะเท่ากับ
อืม
สิบเอ็ดจุดเจ็ด สิบห้าจุดเจ็ด และ สิบสามจุดหนึ่ง ต่อแสนประชากรตามลำดับค่ะ และก็ในปีหกหกค่ะสตรีอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปีได้รับการคัดกรองจำนวน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบแปด รายค่ะคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสามสี่ แล้วนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะก็ได้บอกว่าถือเป็นโอกาสอันดีของผู้หญิงในอำเภอกระบี่อำเภอเมืองกระบี่ค่ะที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิกาญจนบารมีจัดกิจกรรมตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ค้นหาผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเต้านมและก็เป็นเครือข่ายรวมกันค่ะในการประชาสัมพันธ์สร้างความตระหนักรู้ให้กับผู้หญิงให้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจเต้านมโดยตัวเองเป็นประจำทุกเดือนถ้าเกิดว่าผิดปกติก็ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยและการรักษาโดยเร็วค่ะ
อืม